สวัสดี วัน พฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง จาก อี พี ที่หกและสิบที่เรา ได้ทดลองปลูกหญ้าแพงโกลา ในสอง ร่องนี้ ร่องหนึ่งและร่องสอง เราก็จะมาทำการปลูกเพิ่ม ในช่วงของ เดือนกุมภาปลายเดือน เพราะก่อนหน้านี้สามวันมีฝนตกมา ค่อนข้างทำให้ดินชุ่มชื้นขึ้นมา ได้มีโอกาสกลับมาบ้านก็เลยจะมาทดลองปลูก เพิ่มเติมดูครับ ในที่ที่เราไถแปลงไว้ ด้านล่าง แล้วก็มี ของด้านบนอีกสองร่อง ก็จะลองดูครับว่าจะ ได้ผลผลิตยังไงในช่วง เดือนกุมภาพันธ์วันสองร่องแปลงแรกก็มีการ แพร่ขึ้นมาบ้าง หรือว่ามาปักเสียบช่วย ก็ทำให้ มีหญ้าปกคลุมเพิ่มขึ้นมา ระหว่างสองช่อง ช่องนี้ช่องแรก นี้ช่องสอง ที่เราทำการปลูก ช่องหนึ่ง แล้วก็ช่องสอง ช่องนี้เราไม่ได้ทำการปลูก แต่จะมีการ ไหล ของทั้งสองแปลงเนี้ยขึ้นมาเพิ่มเติม ทำให้ มีหญ้าแพงโกล่าเพิ่มขึ้นมา ว่ามีช่วงที่เรามาเสียบ ปักช่วย แต่ช่วงนี้ จะลองดูว่าจะไม่เสียบ ว่าไหล แปลง ด้าน นี้กับด้านนี้ จะไหลมาหาในที่เราไม่ได้เสียบหรือเปล่า รอดูกันครับ นี่เราก็สูบน้ำ เข้าแปลงที่เราไถไว้อยู่ เพื่อที่จะ เป็นการเสียบ พันหญ้า เราซ้อร่องเป็นปลูก หนึ่ง สี่ร่องครับ ตามร่องน้ำ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ช่วงประมาณ เมษา คาดว่าจะได้กลับมาถ่าย คลิปให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ มีร่อง ร่องนี้ร่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หญ้าก็ไม่เยอะครับประมาณแค่สามถุงปุ๋ย แต่ว่าจะ ถ้าเขาเกิดก็ให้เขา ไหลไปเองครับ แปลงแรกนี้เราก็เอาแค่นี้ครับห้าร่อง เดี๋ยวมาดูกัน เมษาเดือนเมษาว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ของแปลงแรก ที่เราเดิน ท่อมาใส่ ที่ปลูกแปลงแรกครับ แปลงล่าง ตอนนี้แดดกำลังจะหมดแล้ว น้ำบาดาลที่ใช้โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมาก็ ช้าลง แล้วก็ ใส่ได้ไปเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้ำถึงไหนก็ใส่ต่อไปเรื่อยๆครับ มาทดลองปลูกแปลงย่อยดูครับ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์หกห้า เป็นที่ดอน สองข้างก็เป็นแพงโกลาครับ แต่ร่องกลางเนี้ย แพงโกลายัง น้ำไม่ถึง ก็เลยลองทำไว้ เป็นแปลงย่อมๆ เดี๋ยวก็มาลองค่อยมาดู ติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไง จะติดแล้วจะขยาย แพร่ออกไปเองได้ไหม เพราะในละแวกละแวกด้านข้างก็มี หญ้าประเภทอื่นอยู่ ทำไว้แค่จุดเดียวครับกรณีศึกษา เดี๋ยวมาอัปเดตดูเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับแหล่งน้ำเรา น้ำบาดาลจากโซลาร์เซลล์ เชื่อมต่อใส่ถังพันลิตรครับ เดินท่อมา มาลองปลูกกันดู ด้วยระยะเวลาที่จำกัด แพงโกลาเรา โรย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 แล้วก็เอาเสียม เสียบเสียบเสียบกดลงไปครับ ทำเป็นร่อง นี้จากแปลงด้านบน ค่อยน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำครับ นี่เราเริ่มปลูกแค่ของเดียวก่อน จอแปลงบน จะปล่อยน้ำลงไปครับ เราก็จะให้จะไหลลงไปถึงแปลงที่เรา ได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ นี่แปลงที่เราปลูกไว้เมื่อวานครับ ก็เดี๋ยว ให้น้ำไหลมาจากด้านบน ลงมา ข้าพเจ้าต่อไว้สักเจ็ดวันครับ ไหลมาเพื่อจะให้ไหลลงสู่แปลงล่างไปด้วย แปลงล่างเราก็ปลูกไว้แค่ ร่องเดียวครับ คาดว่าถ้าติดก็เดี๋ยวค่อย ดูการ ไหล ของแพงโกล่าครับ นี่เป็นร่องด้านล่างครับ น้ำไปตรงไหนก็เสียบเพิ่มตรงนั้นครับ ก็หวังว่าจะมีฝนตกมาอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดือนเมษามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ว่า พรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ถึงด้านล่างครับ นู่นแปลงแรก มันก็เป็น ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เรา ทำซัมเมอร์บ่อบ่อบาดาล